สียงดังฟังชัดอ่านหน่อยไม่เคยอ่านข้อความหนูเลยเป็นท้อค่ะลุงอย่าท้อลูกอ่านแล้วอ่านทุกข้อความจริงเรา3คนทั้ง 2ช่องทางเนี่ยอ่านทุกข้อความนะ
เออ ใช่ ค่ะ
ดูข่าวกันนะ 5:50 น.น้ำผึ้งแท้จ้าน้ำผึ้งแท้ช่วงนี้แพงหน่อยนะ
อะไรจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำตาลมันแพง
ไหนบอกน้ำผึ้งแท้
อ้าว
ช่วงหน้ามาดูครับ
เบเยอร์เดินหน้าสานต่อแนวคิด Eco Wellness Innovation ต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรม เปิดตัวผลิตภัณฑ์เบเยอร์คูลพร้อมปักธงร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านภาคธุรกิจด้วยสีรักโลก มุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero Emissions
นวัตกรรมของสีเราก็คือเป็นสีที่เน้นในเรื่องของการลดคาร์บอนเป็นหลัก คือเป็นสีที่เพิ่มนวัตกรรม Aerotech เข้าไป ให้สีเนี่ยมีความคงทนยิ่งขึ้นในคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าเย็นขึ้นทนกว่า จะเป็นที่มาของการที่ช่วยลดคาร์บอน เราจึงเรียกว่าสีเบเยอร์คูลสีลดคาร์บอนนะครับ